ไอ้ทีนี้ว่าเอาทั้งแนวไอเดียว่าทำไมต้องเป็นพระทรงเครื่องในความรู้สึกของงานออกแบบชิ้นนี้กันแล้วกันว่าทำไมเราต้องสร้างสรรค์รูปทรงเครื่องในกรณีของเรา ไอ้ที่ความหมายอย่างที่พูดมันไม่ใช่ความหมายของเรานี่เป็นความหมายซึ่งโบราณในช่วงระยะต่างๆท่านอาจจะคิดเพราะว่ามันเกิดจริงไอ้คำว่าท่านจะคิดเนี่ยมันก็เราก็คิดเอาเองนะเพราะเราพูดจากหลักฐานใช่ไหมจากหลักฐานอย่างพวกมหายานเนี่ยเช่นที่เขาคิดว่า พระพุทธเจ้ามีระดับอะไรยังไงแล้วก็ต้องสร้างเครื่องหมายอะไรยังไงเขาทำเป็นบุคลาธิฐานยังไง อันนั้นก็เกิดจากการศึกษาทางด้านโบราณคดีคิดวิเคราะห์เอาจากวรรณกรรม ที่มันเป็นตัวที่จะชี้ให้เห็นว่าพระพุทธทรงเครื่องมันมาจากแนวคิดอะไรใช่ไหมฮะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยอย่างที่พูดอ่ะอันที่คิดอันแรกในเรื่องการใช้รูปแบบก็คือหนึ่งเราไม่อยากทำซ้ำกัน สององค์ ใช่ไหมเพราะว่าเราใช้พระประธานสององค์ก็ทำเป็นรูปทรงเครื่องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรูปร่างหน้าตารสชาติของอาคารที่ออกแบบหรือว่า ไองานสถาปัตยกรรมหรืองานศิลปกรรมในโซนนี้ ในครั้งหนึ่งเขานิยมพระทรงเครื่องกันมาก ใช่ไหม ในไอเนี้ยไม่พูดถึงว่าที่มาแรกแต่ว่าพอได้ สาระ ว่ามันน่าจะมีพระรูปทรงเครื่องเนื่องจากอะไรแล้วเนี่ยพอมาคิดถึงพระพุทธรูปทรงเครื่อง ในความหมายของเรา มันกลายเป็นว่า จริงๆมันแวบนั้นนะแวบนั้นนะคือเอ๊ะ เราเห็นความวุ่นวายของบ้านเมืองเนี่ยจากสถาบันครอบครัวจากปัญหาสังคมซึ่งมันเสื่อมทรามลงไปเรื่อยๆมันเป็นปัญหาสังคมนี้สำคัญนะ ซึ่งมาจากพื้นฐานการเลี้ยงดูครอบครัวการอบรมการศึกษา ในชั้นประถมอนุบาลหรือการปลูกฝังเนี่ยผมว่าวิธีคิดวิธีแก้ปัญหา วิธี จริยธรรมหรือการกำหนดว่าอะไรดีไม่ดียังไงควรจะทำอะไรยังไง ในโรงเรียนเห็นชัดเจนเลยว่าครูกับนักเรียนเนี่ยโอ้โหสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมฮะ ความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนนี้ หรือกับพ่อแม่กับลูกเนี่ย ผมว่ามันเป็น ไม่กระทั่งนี่พูดเอาตอนเด็กๆมาพูดมันกลายเป็นสังคมอุดมคติ ที่มันหายไปไม่น่าเชื่อขนาดว่าแก่เฒ่าขนาดเนี้ย ก็ยังเห็นว่ามันต่างกันมาก ทำให้เราคิดถึงเรื่องอะไรอาจารย์ผมคิดว่า พระศาสนาเนี่ยถูกดูแลโดยใคร จริงๆนะ ถูกดูแลโดยใคร ถ้าเกิดเรา ไม่มีสถาบันกษัตริย์เนี่ย โอ้ยมันก็คงจะเละเทะไปแล้วนะจริงๆแล้วพระมหากษัตริย์เป็นคนดูแลพระศาสนาจริงๆนะไม่ใช่แค่สร้างพระธาตุให้เขากราบอย่างเดียวนะ บุญญาธิการบุญญาฤทธิ์ต่างๆที่ท่านเป็นเทวดาโดยสมมติเป็นสมมติเทพเนี่ยทำอะไรเป็นบุญกุศลอย่างไรในรูปแบบในวิธีคิดเนี่ยพระสงฆ์นิกรทำตาม แค่นี้ผมว่าเป็นการรักษาพระศาสนานะ ทุกคนก็เห็นว่าท่านเป็นผู้มีบุญก็จะเสด็จพระราชกุศลตาม และการที่สามนิยมสร้างวัดข้าราชบริพารขุนนางก็สร้างวัดถวายตาม มันเป็นอย่างเงี้ย ก็คือพระเจ้าแผ่นดินถ้าไม่โปรดถ้าไม่ สนใจการพระศาสนา หรือไม่ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมเนี่ยจริงๆแล้วพระมหากษัตริย์ก็เป็นพระเจ้าทรงธรรมอย่างที่พูดนั่นแหละเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นเรื่องที่ว่าเหมือนพระองค์ท่านเนี่ยดูแลพระศาสนานะ หาไม่มันเละเทะไป เอานี่ยุคของเราที่พูดว่า มันระบบสังคมเราแย่เสื่อมทรามเราแทบจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากคำสอนเลย จากที่ว่ามันเป็นสังคมบริโภคมากจนกระทั่งเราตั้งตัวไม่ติด คุณค่าของคนที่ บุพการีเนี่ยหรือว่าครูบาอาจารย์เนี่ยลดลงนะจากการที่เด็กไม่สามารถที่จะเห็นคุณค่าไปถึงว่าบุคคลเหล่านี้ เราจะต้องปฏิบัติต่อท่านอย่างไร ผมว่าถ้าเกิดไม่มีสถาบันกษัตริย์อะภาพอย่างนี้ยิ่งเร็วมากเลย มันจะเสื่อมทรามเร็วมาก พอคิดอย่างเงี้ยรู้สึกเอ๊ะถ้าอย่างนั้น เอาเครื่องทรงพระเจ้าจักรพรรดิไปใส่เนี่ยเพื่อจะเป็นเครื่องหมายอันหนึ่งได้ไหม ก็จริงๆใช่ไหมจริงๆพระองค์ก็ทำอยู่แล้ว ใช่ไหมอย่างที่พูดนั่นแหละว่า เอามีของมีค่าก็เอาไปถวาย อย่างรัชกาลที่3เอาพระธรรมลงไปสวม ให้พระรูปสององค์ที่ท่านสร้างให้พระราชบิดากับให้พระอัยกาท่านอย่างเงี้ยมันก็เป็นทรงเครื่องละ หรือว่าความเป็นธรรมราชาพระพุทธเจ้าเป็นธรรมราชาอยู่แล้ว มันก็เลยสนิทเป็นเรื่องเดียวกันได้นะ ธรรมราชาก็แสดงออกโดยการเอาเครื่องทรงของมหากษัตริย์ไปใส่ถวายท่านแล้วเครื่องทรงที่ใส่ถวายท่านนั่นนะ มันก็เป็นเครื่องทรงของพระเจ้าจักรพรรดิซึ่งดูแลพระศาสนา จริงๆแล้วมันเป็นความคิดง่ายๆหรอกนะมันไม่ได้ซับซ้อนมันไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกอะไรแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีไอเดียนี้ มันก็จืดๆชืดๆนะ การสร้างสรรค์งานเนี่ยจะถือว่าเรื่องเล็กน้อย ไม่หรือเรื่องใหญ่โตเนี่ยในความเห็นผมถือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันทำให้การสร้างสรรค์มันเข้าถึงอ่ะ ผมว่ามันมีคุณค่า พระทรงเครื่องไม่ใช่เรื่องแปลกเขาทำกันทั้งบ้านทั้งเมืองแต่ผมไม่รู้สึกอย่างนั้น และผมก็ไม่เห็นว่าอย่างนั้น มันจะเป็นรูปสมาธิซึ่งมีคุณค่ามันก็เห็นเป็นเครื่องประดับที่แปะแปะแปะเข้าไป มากกว่าที่จะให้มันได้ความรู้สึกว่าเป็นพระพุทธรูป แล้วก็ในสาระก็คือนี่เป็นเรื่องส่วนตัวมากว่าเราคิดอย่างนี้ มาคิดอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราปั้นเนี่ย ความรู้สึกเนี่ยมันเข้าถึง อาจารย์สังเกตไหมผมกำลังจะบอกสิ่งที่ผมกำลังจะทำแต่ผมประมาณไม่ได้ว่าการเข้าถึงตามที่เราพูดเนี่ยของคนฟังมันจะมีอยู่แค่ไหนมันเหมือนตัวโบสถ์อะอาจารย์สังเกตไหม โบสถ์เนี่ยผมไม่ได้พูดอย่างที่เห็นเลยนะผมไม่ได้จะพูดยังไงแต่อาจารย์เนี่ยต้องรู้ว่าผมพยายามจะพูดพยายามจะสื่ออะไรต้องเยอะ ก็อย่างที่เคยพูดนะถ้าเกิดผมพูดว่ามันจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตั้งแต่แรกเนี่ย ผมว่า owner ท่านคง จะไม่เชื่อก็ได้ว่าไอ้นี่เพ้อเจ้อมึงจะขนาดนั้นเหรอ แต่จริงๆมันได้มากกว่านั้นนะ ก็แสดงว่าเอาถ้าได้มากเนี่ย มันเกิดจากความบังเอิญเหรอ มันบังเอิญได้ยังไงอ่ะงานชั้นดีมันบังเอิญไม่ได้เว้นแต่ว่าเขาไม่รับว่าเป็นงานชั้นดีเท่านั้นมันบังเอิญมั้งมันบังเอิญเพราะว่ามัน ช่างมันเก่งมั้งบริษัทเขาตั้งใจมั้งก็เฉยๆไปได้ไม่รู้แหละใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เฉพาะอันใดอันหนึ่งนะ ใช่ไหมมันต้องประสานเพราะว่ามัน โหงานกว่าจะได้ออกมามันต้องผ่านเทคนิคกระบวนการใช่ไหมมันไม่ใช่มีเฉพาะวิธีคิดวิธี เห็นเป็นมโนภาพอย่างเดียวแต่ว่าไอ้นั่นน่ะมันเป็นอันแรกนะแนวความรู้สึกหรือมโนภาพอ่ะมันถึงจะแตกออกมาเป็นการสำแดงแบบต่างๆแล้วก็อยู่ในกำหนดหรืออยู่ในความควบคุมนะ ใช่ไหมอย่างตุอย่างโบสถ์เห็นชัดเจนเลยตอนนี้ เห็นเลยว่า ผมจะพูดยังไงผมเคยพูดกับเติ้งอ่ะซึ่งเป็นคนทำแบบให้ผมแล้วก็ใกล้ชิดมากว่าผมคิดอะไรบอกเติ้งที่พูดเนี่ยกับที่มันออกมาเนี่ยเติ้งว่าผมโกหกเหรอ มันออกมันได้คือบางอันเนี่ยเราแบบบางอันผมก็ต้องเบรกไว้ว่าเราจะพูดยังไงมากไปหรือจะกลายเป็น พอมันออกมาถึงขนาดนี้ถึงได้กล้ามาพูดย้อนไปว่า มันไม่ได้พูดเกินจริงพูดทรงเครื่องในแบบเดียวกันเลยนะ แต่ว่าผมจะพูดมันเมื่อวานก่อนโทรไปหามดบอกมด โปรเซสอันหนึ่งซึ่งเคยพูดกันไว้นะผมอาจจะยกเลิกผมจะคิดใหม่ได้อย่างนี้นะ ก็พูดให้เขาฟังเขาว่าอาจารย์ยังไงบอก อาจจะต้องเอาช่างมาทำพิมพ์ที่นี่เพราะว่าถ้าผมไปปั้นที่นู้นผมปั้นไม่ได้แน่ ก็คือว่าคือให้พระหล่อเป็นบรอนซ์แล้วจึงจะปั้นเครื่องประดับเข้าไปแล้วถอดพิมพ์ยางออกไปหล่อมาประกอบ ใช่ไหมฮะแต่นี้ไม่ใช่ละ ถ้าเกิดอย่างนั้นผมต้องไปทำที่นู่นทีนี้ผมจะทำที่บ้านน่ะเพราะว่ามันสถานที่มันเหมาะสมกว่า แล้วผมก็จะต้องทำตอนมันเป็นพลาสเตอร์ ใช่ไหมฮะเพราะนั้น ปัญหาก็คือคุณต้องมาทำพิมพ์ที่บ้านผมอะ อย่างเงี้ยไม่ใช่วิธีที่จะคิดอ่านเพื่อให้ตัวเองสบายนะกำลังจะมองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราจะควบคุม ปริมาตรซึ่งเราต้องคือจริงๆตอนนี้มันเป็นดินถ้าเกิดเราปั้นเครื่องประดับเข้าไปตอนนี้มันก็จะประสานเป็นเนื้อเดียวกันดีกว่าแต่โดย process มันทำยังไงอ่ะ มันก็ต้องพอเป็นดินเสร็จคือมันก็เห็นทั้งหมดเลยนะเห็นการประสานกันทั้งรูปทรงเครื่องประดับแรงต่างเนี่ยทีเดียวแล้วสุดท้ายโดยกระบวนการมันต้องทำพิมพ์ เครื่องประดับออกไปทุกชิ้นแล้วจึงจะถากเครื่องประดับทิ้งให้เครื่องส่งเอาเครื่องทรงออกอ่ะแหละ คือทำพิมพ์เสร็จก็เอาเครื่องทรงออก ใช่ไหม ซึ่งมันก็ย้อนไปย้อนมาเยอะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราทำพระพุทธรูปให้มันพัฒนาไปถึงต้นแบบที่เป็นพลาสเตอร์หรือว่าท้ายสุดเป็นบอลเลยแล้วจึงจะปั้นเครื่องประดับเข้าไปจะดีกว่าแต่ถ้าเป็นบอลเนี่ยเราต้องไปปั้นที่โรงหล่อเราทำไม่ได้เสียงมันดังมาก ใช่ไหมฮะสถานที่ก็มีปัญหาเพราะนั้นพอรูปเป็นพลาสเตอร์เนี่ยเราจึงปั้นเครื่องประดับที่โรงปั้นที่บ้านดีกว่าแล้วให้ช่างทำพิมพ์ที่โรงหล่อมาทำพิมพ์เอาไปหล่อเพราะนั้นเครื่องประดับก็จะเกิดขึ้นก่อนพระพุทธรูปถ้าอย่างนี้ แต่ว่าการหด ซึ่งเป็นธรรมชาติของงานหล่อ สมมติหดสมมติ9สมมติว่าเมตรหนึ่ง เซนหนึ่งไอ้10 เซนเหลือเซนหดไปเซนเหลือ9 เซนเนี่ย มันก็กลายเป็นเงื่อนไขละ ถ้าทำวิธีนี้ มันก็อาจจะสวมไม่พอดี ใช่ไหมฮะเพราะพระจะหดไปอีก ก็ถ้าโตกว่าก็ดีไง ก็คือวิธีนี้ก็จะโตกว่า พอโตกว่ามันสามารถใช่ไหมฮะ เครื่องประดับเนี่ยมันต้องพอดีตรงที่ว่ามันต้องรัดพอดีไม่ใช่ตึงเกินหรือหลวมเกินนะใช่ไหมเนี่ย ถ้าตึงเกินมันบีบรูปทรงอะ ว่าหน้าอกหรือว่าเอวแล้วท่านถูกบีบถูกรัดไปด้วยเครื่องประดับหมดหรือถ้าหลวมเกินอะ มันกลายเป็นมีผลต่ออารมณ์พระนะ มันต้องพอดียังไงโอ้นี่ยุ่งยากมากนะ ก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ย เดี๋ยวพอ อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่ความลับ ก็พยายามจะพูดนั่นแหละใช่ไหมแต่ว่ามันพูดได้เท่าที่พูด รูปทรงเครื่องในความหมายเนี่ยยากมาก เพราะเราต้องรักษาอารมณ์สมาธิไม่ใช่พระแต่งตัวเป็นลิเก ให้สวยงามวับแวบวับแวบไม่ใช่ นี่ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่พูดเนี่ยมันจะกลายเป็นความเข้าใจร่วมได้ไหมสำหรับคนที่เกี่ยวข้อง ใช่ไหมความยุ่งยากเหล่านี้ ไม่งั้นเราจะไม่มีทางรักษารูปสมาธิอันนี้เอาไว้ได้รูปขนาดอาจารย์สังเกตพระรูปทรงเครื่องขนาดใหญ่แม้วัดหน้าพระเมรุน่ะ เข้าไปเนี่ย อย่างเราก็อาจจะโทษว่าถ้าคนพาลอาจจะโทษว่าเป็นพระโบราณไงพระเก่าแก่มันจึงดูมีคุณค่าเพราะจริงๆแล้วความเก่าเนี่ยมันกลายเป็นคุณค่าอย่างหนึ่งด้วยใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราเอาตรงนั้นออกเรามองด้วยใจเป็นธรรมเราจะเห็นเลยว่าการประสานกันของรูปทรง กับเครื่องประดับ โอ้โหมันเป็นเนื้อเดียวกันมันเป็นหน่วยเดียวกันจนกระทั่งว่ามันช่วยส่งเสริมอารมณ์สมาธิของพระให้ปรากฏขึ้นได้ อันนั้นน่ะสำคัญมาก ถ้าอาจารย์ไม่เชื่อที่ผมพูดอาจารย์ก็ไปดูพระพุทธทรงเครื่องที่เขาทำกันโดยทั่วไปสิ ว่ามันเราเห็นอะไรบ้าง ใช่ไหมซึ่งน่ากลัวมากเลยสำหรับ ในส่วนตัวผมนะว่าถ้าอย่างนั้นผมมีความรู้สึกว่าเอาพระมาแต่งตัว ให้มัน แล้วดูแล้วมันไม่ได้สาระของพระพุทธความเป็นพระพุทธรูปดูแล้วอาจจะเหมือนเทวรูปไปเลยบางที ใช่ไหมฮะ ด้วยความไม่เข้าใจว่า เครื่องทรงนั้นน่ะมันต้องทำหน้าที่อะไรด้วยนะ อันนี้กายภาพนี่ก็ยากอยู่แล้วเขาไม่สนใจกันด้วยซ้ำว่าเครื่องทรง ที่มันรัดโยงผูกมัดเข้าไปเนี่ย ใช่ไหมที่มันสารเนื้อหาสาระมันจะต้อง มีอะไรเป็นอยู่อย่างไงบ้าง อะไรทำหน้าที่อะไร แล้วปริมาตรของมันน่ะจะต้องพอดีกันกับรูปทรงแค่ไหน ผมถึงเรียกไปดูเครื่องที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ท่านทำอ่ะที่ให้อะไรอ่ะที่ให้ศิลปาชีพทำอ่ะเครื่องทรงของที่เขาเล่นโขนอ่ะ โอ้โหมันมีความ สมบูรณ์มากนะ มีความสมบูรณ์แบบมากเลย ว่า วิธีทำฝีมือหรือว่าเหตุผลในการรัดในการผูกในการอะไรเนี่ยโอ้ตรงนั้นน่าสนใจจริงๆ ใช่ไหม ไอ้นี่อย่างนี้ไม่ใช่นะอาจารย์ อย่างเงี้ยดูแต่เพราะจริงๆแล้วอย่างเงี้ยผมทำเพื่อจะเป็นการดีไซน์ว่ามันควรจะ สัดส่วนหรือขนาดหรือการวางการจัด เส้นของเครื่องห้อยโยงเครื่องรัดอะไรต่างๆที่มันจะประสานกันกับพระสรีระ ยังไงเนี่ยมันบอกมันมีภาษาอยู่แค่นั้น แต่ว่าไอ้ก้อนๆมันก็ไม่ใช่ภาษานี้ แต่พอเนี่ยตอนเนี้ยพอถากออกหมดเลยเห็นไหมก็เป็นพระรูปปกติเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมต้องเริ่มใหม่ยังไงเนี่ยทีแรกก็ให้ อาร์ตอ่ะพยายามที่จะจดข้อมูลเอาไว้ แต่ก็ไม่มีประโยชน์เพราะเราก็1:10เราก็วัดจากนี่ก็ได้ อาจารย์สังเกตมาที่เขาที่ไม่เป็นอยู่ทั่วไปเนี่ยอันนี้ที่ต้องพูดอย่างนี้คือว่า กลัวจะเป็นอย่างนั้นแล้วตอนนี้ลงหล่อก็เข้าใจอย่างนั้น คือที่โรงหล่อเนี่ยมีพระรูปทรงเครื่องเยอะแยะเขาทำกันก็คือว่าพอปั้นเสร็จปั๊บก็เอาลายไปแปะแปะเงี้ยมันไม่ใช่เป็นเครื่องประดับไป ไม่ใช่ไง มันไปติดลายบนแขนน่ะ <laughs> มันไม่ใช่ความรู้สึก ของกำไลทองพระกร ที่ทำเอาไว้แล้วไปสวมให้ท่านน่ะ แต่ว่าเหมือนเอาลายไปแปะตามแขนตามขา ก็คือมันจมเข้าไปในเนื้อเลยพูดง่าย มันไม่ใช่ เนี่ยเขาเข้าใจอย่างนั้น มันก็ง่ายใช่ไหม นี่กระบวนการอย่างที่ผมพูดเนี่ย ไม่ใช่เขาไม่เข้าใจ เขาไม่เคยเห็นเขาไม่ทำกันนะ องค์ใหญ่แค่ไหนเขาก็เอาไปแปะ ไปแปะเข้าไปที่เนื้อเลยอ่ะ แล้วการทำพระมหาพิชัยมกุฎถอดได้แล้วก็ไปสวมเนี่ย โอ้โห ถ้าคิดเป็นกระบวนการนะเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ย ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะไอ้ตรงนั้นก็ไปพูดกันเองไม่รู้ แต่ว่าถ้าไม่งั้นมันทำไม่ได้มีก็เอาอาจารย์ว่ารู้สึกเป็นของปลอมไหมล่ะเนี่ยอย่างเงี้ย อาจารย์ จริงๆแล้วความรู้สึกเหมือนถอดได้ก็จริงแต่ถอดไม่ได้นะ ผมว่ามันเหมือนก็ไม่ซื่อตรงนะ มันรู้สึกว่ามัน เหมือนของปลอมอ่ะ เหมือนกับมหาปุริสลักษณะเนี่ยแสดงไม่ครบ แล้วก็เอาชฎาไปปิดไว้เพราะนั้นเรา ก็ ออกแบบแล้วก็ปั้นให้มันครบเลยไม่ได้เหรอใส่เม็ดพระศกใส่ อุสนีสะอะไรไปด้วยอ่ะแล้วก็จึงจะเอาพระมหาพิชัยมกุฎไปสวมให้ มันรู้สึกว่ามันสมบูรณ์กว่า ที่ถ้าเกิดว่าพระรูปโดยปกติเนี่ยอารมณ์สมาธิ อย่างกับที่ทำให้เห็นนั่นนะอาจารย์ว่าเป็นพระมีเป็นอารมณ์สมาธิปรากฏไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นอาจารย์ไม่พอนะสำหรับพระทรงเครื่อง ต้องให้รู้สึกไปกว่านั้น อาจารย์ลองสังเกตว่าลองให้ใครก็แล้วแต่ลองเอาตาหลบเหลือบต่ำเนี่ยมันต่ำได้แค่ไหนความรู้สึกจึงจะให้ มันมองกลับเข้าไป เหมือนกับมองเข้าไปในอารมณ์ในดวงจิตตัวเองอะ แต่ว่ามันไม่เพราะว่าพระพุทธรูปไม่ใช่ realistic นี่เราจะทำยังไงต่อเครื่องหมายอันเป็นอุดมคตินี้ให้รู้สึกว่า อารมณ์สมาธิท่านดิ่งลึกเข้าไปเหมือนมองเข้าไปในดวงจิต เหมือนคนนั่งสมาธิเนี่ย เราก็เห็นว่ามัน ไม่ใช่แค่ท่าทางเอาแค่ สีหน้าหรือว่าอ้าวเหลือบตาเนี่ยที่มันมอง ทอดสายตาต่างๆกันเนี่ยจนกระทั่งหลับตาเนี่ยมันความรู้สึกไม่เท่ากันนะ ไอ้นั่นมันพูดถึงว่าโดยธรรมชาติเป็นงั้นแต่เนี่ยไม่ใช่เนี่ย เราไม่สามารถจะแสดง ธรรมชาติไอ้เนี้ยด้วยกายวิภาคนี่แต่เราจะให้มันเป็นภาพของความรู้สึกว่าทำอย่างไรซึ่งจะให้อารมณ์มันดิ่งลึก ทัดรูป พระพักตร์ เนี่ยให้เป็นอารมณ์สมาธิไม่ให้หลุดมาจากเครื่องประดับอารมณ์สมาธิอะไรที่ผมจะแสดงให้เห็น ว่ามันมากกว่าปกตินะผมจะทำยังไงเพราะไม่ใช่ realistic ผมจะแสดงยังไง เมื่อคืนผมมันเป็นงานวิจัยนะอาจารย์ แสงที่จัดเนี่ยเป็นแสงที่ใกล้เคียงที่สุดเมื่อตอนรูปไปตั้งในโบสถ์ นะก็คือโดยหลักก็คือว่าทำให้เกิดเงาที่ลูกตา ที่พระเนตรสองข้างแล้วจริงๆพระเนตรสองข้างเนี่ยมันเผื่อมุม มอง ในระยะที่ว่ามันเป็นตีบแล้วเงยขึ้นนะ เพราะนั้นพอขึ้นไปอาจารย์ไม่สังเกตเหรอตาเนี่ยมันหลุดอ่ะตาเนี่ยพูดไปแล้วเนี่ยลูกตาหลุดออกจากเบ้านะเนี่ย ใช่ไหมก็คือมันห้อยมามากเหลือเกินนั่นน่ะ ห้อยลงมามากจนกระทั่งตานี่หลุดห้อยอ่ะ นั่นน่ะมันเราจะแก้ปัญหาอย่างที่ว่าระยะ ใช่ไหมที่มองเงยขึ้นไปไง เอาอาจารย์ไม่รู้สึกว่าองค์ที่ตั้งไปแล้วนะตาหลุดหรือไม่หลุดอ่ะ ตาก็หลุดอย่างเงี้ยแต่ทำไมมองพอดีนะเพราะว่าปัญหานี้ไงอาจารย์ แต่องค์เนี้ยมันต้องทำมากกว่าองค์นั้นอีกเพราะองค์นี้มีทรงเครื่องทรงผมกลัวว่าอารมณ์สมาธิผมจะหายไป ผมจึงต้องทำให้ดิ่งไปกว่านั้นจะทำยังไง เมื่อกี้ถามว่าองค์นั้นอาจารย์ว่ามีอารมณ์สมาธิไหมอาจารย์ก็รับว่ามี เมื่อเราจัดแสงเสร็จก็ถ่ายนะองค์นี้จะต้องให้รู้สึกยิ่งกว่านั้น อาจารย์ว่าผมทำยังไง